เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธออยู่ที่กรุงเทพและกำลังจะนั่งรถบัส แบบมีเบาะปรับนอนนะคะไปที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเธอก็เล่าต่อว่าครั้งแรกที่เธอเดินทางมาถึงสถานีขนส่งเธอก็ตกใจมากๆนะคะเพราะเป็นสถานีขนส่งที่ดูใหญ่โตมากให้ความรู้สึกเหมือนว่าเดินอยู่ในสนามบินนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีร้านสะดวกซื้อร้านค้าต่างๆนะคะรวมถึงร้านอาหารซึ่งเธอก็เดินมารอรถที่ชานชลานะคะเมื่อเดินขึ้นมาบนรถเนี่ย สาวคนนี้เธอก็รู้สึกประหลาดใจนะคะกับที่นั่งว่าโหเบาะมันดูใหญ่จริงๆซึ่งเธอบอกว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบว่าดีแค่ไหนก็คงจะเป็นชั้นประหยัดแบบมีบริการพิเศษบนสายการบินระหว่างนั้นเองเนี่ยก็จะมีพนักงานนะคะขึ้นมาแจกน้ําและก็ของว่างให้กับผู้โดยสารยังไม่หมดแค่นั้นนะคะสาวคนนี้เล่าว่าพนักงานคนนี้เดินกลับไปเอาขนมมาแจกเพิ่มอีกนะคะจนไม่ต้องกังวลเลยว่าระหว่างการเดินทางครั้งนี้จะรู้สึกหิว